สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นประเด็นของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ซึ่งวันนี้นะครับ หลายๆ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขามีการตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับผู้สูงอายุที่ไม่มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพนะครับ แล้วก็มีการเรียกเงินคืน ซึ่งเกิดขึ้นในหลายๆท้องที่นะครับ ซึ่งปรากฏว่าผู้สูงอายุที่รับเงินไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็วันนี้ก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ไม่มีเงินที่จะคืนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ล่าสุดในเรื่องนี้นะครับ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ให้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับ โดยพลเอกประยุทธ์ได้พูดถึงเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ วันนี้เนี่ย ผู้สูงอายุไม่ต้องกังวลนะครับ กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาได้แจ้งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง และข้อกฎหมายให้ชัดเจนก่อนนะครับ แล้วก็ให้ชะลอนะครับ ให้ชะลอการเรียกคืนเงินหรือการฟ้องร้องเอาไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยกำลังตรวจสอบและแก้ไขความคลาดเคลื่อนของข้อมูลต่างๆกันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมที่ดูแลเรื่องของผู้สูงอายุ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นคนจ่ายเงินนะครับ กรมบัญชีกลางที่ดูแลเรื่องการเบิกจ่ายให้ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งทุกฝ่ายเนี่ยกำลังคุยกันนะครับ ว่าจะมีทางออกอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ผู้สูงอายุไม่ต้องห่วงนะครับ ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้รับปากนะครับว่า ตรงนี้เนี่ยตนเองเข้าใจความรู้สึกของทุกท่านดีนะครับ ไม่ได้ทำอะไรผิด ทางเจ้าหน้าที่ก็ทำตามระเบียบนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยวันนี้มีทางออกอยู่นะครับ ไม่ต้องมีใครต้องเดือดร้อนแต่ว่าให้ผู้สูงอายุเนี่ยรอสักหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะหาเงินมาใช้คืน หรือจะต้องขึ้นศาลนะครับ โดยนายกก็ทิ้งท้ายนะครับว่าจะจัดการ ทุกอย่างเนี่ยให้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุที่เกิดกรณีแบบนี้นะครับ รับเงินไปโดยที่เราขาดคุณสมบัติเนี่ยวันนี้เรารอสักนิดหนึ่งนะครับ รอสักนิดหนึ่งเขากำลังหาวิธีการที่จะเยียวยาตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับ วันนี้ให้ชะลอการเรียกคืน หรือการฟ้องร้องเอาไว้ก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามในเรื่องนี้กันต่อไปนะครับ ว่าเขาจะมีทางออกให้กับผู้สูงอายุอย่างไรนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ